สวัสดีครับเป็นกับเกม Minecraft กับเพื่อนผมอีกแล้ว และครั้งนี้ เรา เฮ้ย ทำไมกล่องบัส กล่องเป็นสีดำ What the hell โอเค อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปชัดเลยเฮ้ยเดี๋ยวตัวละคร
ใช่ ดูดูดูนะ
ตัวอะไร
ของกระดูก
โอ้โห มีแต่กระดูก ดูตัวละครดัง ทุกคนดูตัวละครผมนะฮะ จะได้ เท่เท่มาแล้วครับ เปลี่ยนตัวละครใหม่ฮะ มันไม่มีสีส้มนะฮะ ผมก็เลยเปลี่ยนตัวละครสีแดงแทน ก็น่าถ้าเกิดวันไหน อยากให้ผมเล่นนะครับกับเพื่อนดีก็ นะผมไม่ได้เลย ติ๊งติ๊งอะไร ของเพียบเลย ไปตกปลาดีกว่า โอเคมืดแล้วไปนอนดีกว่า
ตก
นอน
เดี๋ยว เป็นแมงตก ได้ละนอนต่อ ขอเคเกียรติขอเคขอเค จักเคจักเค
ขอเวลานอนเป็น กลับมาแล้วฮะ เต้นแต่คนหนึ่ง จริงให้ไอ้ปรับเช้าก็ได้เลย
เช้าแล้ว
โอเค ไปตกปลาต่อ ขึ้น ไปตกปลาแล้วนะ เอาไปซอมบี้ ตายหรือเปล่า โอ้โห ทีเดียวตายเลยเหรอ โคตรแรงเลยเอาทีไอให้ ว่าแต่ เดี๋ยวละไปน้ำ
ไปขุดเหมืองก่อนนะจ๊ะ
โอเคผมจะไปตกปลาแล้ว ได้
เออ ลืมเอาไฟมา ลืมเอาไฟมานะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creeper เฮ้ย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 
มันลงขยับได้ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว creeper เมื่อกี้ creeper อยู่ที่บ้านชิบหายแล้วจะไปเอาไฟ
ระวังหลุดนะ
เยี่ยได้ปลา
ไหนดูดิมีอะไรมั่ง เอ้ย
หลุดแน่นอนเลย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ความจะผักอ้ายโอ้ย creeper creeper
หลุดแน่นอนเมื่อเจ้าของห้องหลุดเราก็จะหลุดตาม
เฮ้ย ไม่หลุดไม่หลุด
เฮ้ย
อาจริงใจอ่ะ
พอส่งไปนี้
ไปขุดเหมืองก่อน
สุ่มกุญแจ
เอ้ยไม่ใช่ไปเอาอันนั้นก่อน อะไรของลุงยากชิบเป่งเลย
ซุ่มซุ่มซุ่ม เอานี่ละกัน
ถ้าเกิดหิวตายนี่ก็คือตายแล้วตรงนั้นเลยนะ
สิสุ่มได้เลย ไอ้อย่าลืมนะอันเนี้ยมันสุ่มได้แล้ว โอเค นี่ได้อะไรบ้าง เอ้ยไม่ต้องใจฮะ กล่องบัก โอเค
ได้ละ เอ้ยอย่าลืมเอาอาหารไป
มาก่อน
แต่ว่าอาหาร เอ๊ะใครเอาอาหารไปวะ เอ๊ะ เอ๊ะฉันไปขุดไหนเนี่ย ไปล่าใหม่กัน นี่หิวอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไหนนายลองตีดินายลองตีด้านหลัง อ๋อไม่ใช่เป็นไทย อ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวซ้อนกลับ
นะ เอาตีเออเอาเกาะเอ้ยลองเอาดาบตี ไม่เข้าเลย
ก็โหดเกิน ทีนี้ creeper ก็พวกบัตเตอร์รู้ทำอะไรใช้ไม่ได้ละไฟพิเศษเกาะเทพอยู่
หิวจะหิวตายแล้วเนี่ย
โอ้ยลงคนอยากเลย
มาละ ชอบเกือบตายแล้ว
ตึงตึงดิงดิงดิงดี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 
อยู่ไหนอะ
ดีดีข้างล่างดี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 
ลงได้แล้วก็แบบ
คนดูเลยไม่ไปละ สวัสดีเยอะครับ เออเออเออ
อะไรเดี๋ยวไอ้คอมกระดูกมันก็ตก เอ้ยจะตาย
ตาย ไอ้ดาบที่ไอ้ให้เนี่ยโคตรแรงเลย ตี
จะเผาอาหารจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
ไอ้เสกปลา
ฮะ What the hell ลงมาเรื่อยๆเลย เออจะเข้าห้องเลย
นางระวังลองดูบันได
บ้านพัง
จะทำ บ้านระเบิดเลยใช่ไหม
ไม่มีทันทำเลย
แต่โชคดีที่กล่องไม่พัง
ข้างนอกมีหมูเยอะแยะเลยไปล่าไป
เย็ดเย็ด เอาไปล่าหมูก่อนนะ
แนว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 ใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงขอคาบหน่อย
ซ่อมแซม เอาแบบนี้
เพื่อนลงมาได้ไงไม่รู้ ปีนบันไดลงมา
ซ่อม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 แซม แต่ทำไมได้ปลาเยอะจัง ทำไมได้ปลาเยอะจังเนี่ย
อาหารไง
เสบียงเสบียง เวลาหายไปจะได้
ได้ไก่แล้ว
เหลืออีกสองบันได
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
เนี่ย นั่นน่ะ
อ๋อ
เขาวางบันไดแล้วนั่น
มอเตอร์ตรงใหม่ไง
อ้าว ตัวใหม่เหรอ ตัวใหม่
อ่ะ
เด็กตายเหรอ
จะตายเหรอ่ะ
เฮ้ยมันได้แท็กอะไรด้วย
ก็ตุยอ่ะ
อ้าว
ก็ตุยอ่ะ
ตอนนี้จะเอา
เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วเราดู
เอาไปก่อน
เนี่ย
ไอ้ขอใครหลบก่อน อ้าว
นี่ไงนะเลี้ยงใหม่
อ่ะ
มาดู
เดี๋ยวเลย
เหล็กไอ้เหี้ยเต็มบ้านเลยใครวาง
เอาบันไดเต็มแล้ว
ชอบมีบันไดอยู่
ว่าจะเพิ่มบันไดสัก
ชอบมีแล้ว
ซ่อมบันได
เพิ่มไปแล้ว ชอบบันไดเรียบร้อย
จะมาซ่อมประตูประตูพังให้
ไอ้เป็นน้ำมันตามไม่ใช่เหรอ
มาแล้ว ประตูด้วย
อย่าออกมาข้างนอกนะ
มันบอกแล้วมั้ง
มึงจะทำอะไร
อุ้ยไอ้
อ่าไม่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 ลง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 
นั่งดูเร็วไปลงอ่ะ
ลงไม่ได้ บ้านพังบ้านพัง
กลางอยู่
บ้านพัง
เอ้ยบ้านกู
เว้ย
เฮ้ยบ้านกู
อันเชิญอะไรเนี่ย
สมบัติเทวะ
ที่มัน เทพแห่งความตาย กำลังใจไอ้วิเทอร์ ว้า แต่โชคดีที่ข้างล่างไม่พัง
ตายแล้วนะเอาของ
บ้านพังหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยว เอาได้ไหน นะ
ไม่บ้านเราพังหมดเลย
เละหมดแล้ว
เละหมดเลย
ของฉันเละไหมห้องอ่ะห้องฉันเละไหม
อัญเชิญ เทพแห่งความตายมาเลย
นางของฉันเละไหม
ไม่เละ
แต่บ้านนางอ่ะ
ตรง ข้างนอกมันจะเละแต่ว่าตรงนะ
ข้างใน
ข้างในมันจะไม่เละ
แต่ข้างนอก
เพราะมันลึกไง
จะเอา Wither สู้กับตัวนั้นอะอะไรวะ
มังกร
ไม่ใช่ตัวนึง
โกเลม
ใช่
ตัวอะไร
ตัวนี้นั่นน่ะที่มันได้ยินเสียงอะมันตาบอด
เฮ้ยไอ้พอไอ้ขุดหลุมดูอีกมี
อ๋อ
creeper มาเกาะอะไรไว้ตรงนี้ด้วยเนี่ยมาขุดเหมือง
ไหนไข่มันอะอยู่นั่นอะ ตัวอะไร
หัวเด่น นี่
ไปเถอะ จะเอามันไปสู้ไกลบ้าน
นี่ไปดิ
ลองเล่นใช่ไหมลองสิ
เดี๋ยว
แม่งใช่จริงด้วยตายซะตายซะ ตายตาย
พิมพ์วัดดิ
ตายตาย
เดี๋ยวไอ้
ตายตาย
ทำไมชอบคุณเหล็กแล้วไม่ได้อ่ะ ทำไมชอบคุณเหล็กแล้วไม่ได้
แต่อย่างน้อยก็ได้ ยังมีศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
พี่ไม่ตาย พี่ไม่ตายอย่างยากเลย
ยังมีศักดิ์สิทธิ์
ตายอย่างยาก
โอ้
ไอ้
นี่ขนาดดาบเทพนะเนี่ย เหี้ย มึงบ้าอะไรมึงมาเลย
ไม่มีใครทำอะไรมันได้เพราะมันเป็นเทพแห่งความตาย
กว่าจะตาย ในรู้มะ
พังยับเยิน ดอกไม้ก็พังนะ
แต่อยู่ตรงนี้ ขึ้นไปได้นะขึ้นมาดูเลย
โอ้ ได้มาจากไหน
เราจะฆ่ามันด้วย
มันเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้ จะเอาพวกมันไปสู้กันสองเลย
มีไอเดียแล้ว
สู้
สูงมากขึ้น สูงสูงนี่
นะไปอยู่ด้านล่างเลย จะลงยังไง
ตายเลยครับอะไร ฮะ เอาด้วยตาย
มันจะอัญเชิญแล้วนะ อยู่ข้างล่างไว้นะขึ้นมา
โอเค หยุดไว้แล้ว เจ้าอย่าขึ้นมานะ
อะไรขุดเมืองอยู่ ขึ้นมาได้ไง
อุ้ย หัวนะ
เทพแห่งความตายใช่
จังหวะนี้เปิดแล้วฮะจังโดนตีแล้วอุ้ย
นี่คือเทพ
ทำอะไรไม่ได้เลยดูโคตรโกงอ่ะดูดิยืนยิงฟรีอ่ะ
นี่คือเทพแห่งความตายแล้วก็สู้กับ เจ้าแห่งนรกเนาะ
ข้างล่างมีเหล็กอะเริ่มตีกันละ
ปุ้มยิงไปแล้วฮะ
โอ้โอ้
ปุ้ม โคตรเดือดอ่ะข้างบนอ่ะ
ไอปรับเช้าหน่อยสิฉันกำลังขุดเหมืองอยู่เลย
ว้ายเป็นแมน ยิงแมนต่อ กำลังมันเร็วฟรีไฟกาโอ้ โอ้ยโอ้ย
โคตรเดือด
ยิงฟรียิงฟรี
โอ้เพลงไม่ขึ้นละ
ปุ้ม โคตรเดือดนะอยากขึ้นเลย
โอ้ ตีประตูละ
ปุ้ม
แล้วประเด็นข้างล่างมีเหล็กด้วยนะ
มันไปไหน
โอ้
เรามาสู้กันที่ตรงหลุมเนี่ย
โอเคครับทุกคน
ตูม
ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพอตอนนี้เลย13 นาทีแล้ว